โอเค อ่ารับก่อน ทางทางสังเทวะ สัพเพโลเกโสภะกาโก ปะนาโสยะถามะโย ระโสยะถา สัพเทวะ สัพพะโรโควินัสสะ เอภวัตวันตะสัพพเทวตาสัพพพุทธา ภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆา นุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต
เขาให้เนี่ยแต่เศร้าละ
เศร้านี้
เขาถวายแล้ว
โอเคไม่ได้มาอีกก็ได้ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเคนพร้อมกันเลยพี่เต้ยอันนี้น้อยกับพี่อิม ถวายผ้ารองนั่ง
ผ้าพัด อาสนะ
อาสนะ
สวยเงี้ยฉันต้องเอาอะไรปิดอีกหน่อย
อาจารย์
มาจากอีกัวที่มากับพระอาจารย์
ใช่เดือนนี้ก็ยังทำอยู่ค่ะหลวงพ่อ
ขอขอบใจญาติโยมที่ ทำบุญถวายปัจจัยส่วนนี้ ซึ่งเป็น มาจากน้ำพักน้ำแรงของญาติโยม ขอขอใจที่ ชื่นชม ในโครงการของอาตมาที่เล่าเล่าให้ฟัง เล็กๆน้อยๆเมื่อวานนี้ ปัจจัยส่วนนี้ก็จะไปใช้ในแหละในโครงการของเด็กนั่นแหละ ไป ซื้อ พวกผ้าพันคอเสื้อกันหนาวกันหนาวรองเท้า รองเท้าให้ลูกศิษย์โน ตาโร วัฒน อายุวันโนสุขังพลัง
กำหนดได้ว่าสถูปนั้นใหญ่แค่ไหนสูงแค่ไหน อดีตการนั้นเป็นสถูปคู่ ธรรมราชายิกสถูปนี้มี เมื่อกลางเมื่อก่อนถูกทำลายนั้น ราชายิกสถูป เป็นสถูปคู่กันกับ ธัมเมกขสถูปมันยิ่งใหญ่ เห็นไหม ความยิ่งใหญ่เดี๋ยวเราไปตรงนี้ก่อนก็ได้ ไปตรงกุฏิพระพุทธองค์ก่อน พระพามากำลังสวด อ่ามันจะเห็นความ สลับซับซ้อนของ เจดีย์ของสถูปอันนี้เป็นลักษณะของ เจดีย์ของสาวกที่ทำขึ้นมาคือสาวกนั่งล้อมรอบกุฏิพระพุทธองค์ สาวกนั่งล้อมรอบกุฏิพระพุทธองค์ กุฏิพระพุทธองค์ ท่านกุฏิ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ เป็น ซากหิน ซากอิฐซากปูนปรักหักพังลงมาตามกาลตามเวลา แต่ถามว่าสมัยพุทธองค์ท่านอยู่อย่างนี้ไหม ไม่ปรากฏ มรยะมั่ง สร้างต่อๆกันมา เพิ่มความเพิ่มเนื้อหาเพิ่มความยิ่งใหญ่เข้ามาอิฐแต่ละปีแต่ละปีแต่ละชั้นก็มีอายุเก่าแก่ต่างกัน อ่าอันนี้ก็มีการเสริมขึ้นมาใหม่บ้างในช่วงที่เขาขุดค้น เมื่อเสร็จการขุดค้นแล้ว ทางกรมวรรณคดี ตามกรมโบราณโบราณคดี เขาก็สร้างมาใหม่แต่ว่าให้มันทรงลักษณะ เหมือนของเก่า เหมือนสมัยโบราณให้มากที่สุด เอาหินเก่ามาเนี่ยกองหินเนี่ยกองอยู่ทางโน้นเต็มเลยโยม จะมีลวดลายทางโน้นกองนั้นเต็มเลย ทีนี้เราไปดูเสาหินกัน ดูเสาหินพระเจ้าอโศก พระเจ้าอโศกตั้งแต่ปีไหนหลังพุทธกาลแค่สองร้อยกว่าปียังไม่ถึงสามร้อยปี นั่นคือยุคพระเจ้าอโศกที่ท่านได้มา ครองราชย์และก็มาบำรุงบำรุงพระพุทธศาสนา พระเจ้าอโศกนี่เปรียบเสมือนกับ โจรสำนึกบาปเพราะว่า ก่อนที่ท่านขึ้นครองราชย์นั้นท่านได้ฆ่าคนเข็นฆ่าคนมามากนะ ฆ่าแม้กระทั่งหมู่พี่น้องตนเอง ในท้ายที่สุดที่ท่านชนะแคว้นกลิงคะแล้วท่านก็ เปลี่ยนใจ วางอาวุธวางดาบ แล้วก็มาเจอสามเณร นิโครธซึ่งเป็นลูกหลานชนะทุกอย่าง ได้คือภาษาที่สรุปของภาษาที่ พระเจ้าอโศก ได้สั่งได้สอน แต่ละเสาก็จะมีการบันทึกที่แตกต่างกัน นะ เสาหินแห่งนี้หัว หัวเสาหินเนี่ยเป็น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 เสา รูปสิงห์สี่ตัว ที่มีความสมบูรณ์และสวยงามมากนะที่มีความสมบูรณ์โอกาสข้างหน้าโยมก็เข้าไปดูแล้วกัน เดินเข้าป้อม เข้ามา กุฏิอันนี้เป็นหิน ลวดลาย ในสมัยของ ปาละราชวงศ์ปาละ เพราะว่ายุคในพระเจ้าอโศกนั้นยังไม่มียังไม่มีลวดลายอย่างนี้ ยุคเจริญรุ่งเรืองของศิลปะ จะอยู่ในยุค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 ปาละเป็นส่วนมาก ซึ่งหินตรงเนี้ยไปกองอยู่ตรงนู้นโยมเต็มเลย เดี๋ยวช่างกล้องเขาวิ่งไปดูก็ได้เอาเฉพาะช่างกล้อง <laughs> ถ้าอยากเจอ กองอยู่เงี้ยโยมเต็มเลย พระอาทิตย์ตก ต้อนรับพวกเรา เดี๋ยวเรา อ่าตรงนี้คือกุฏิ พระมุลคันธกุฏิ กุฏิหลังแรก ที่พระพุทธองค์ได้ ทรงประทับอยู่ ทรงประทับอยู่ในคราวครั้งนั้น เดี๋ยวเรา มาทำทำสักการะบูชากันก่อนที่จะ ไปสวดมนต์ที่ตรงโน้นเพราะว่าถ้า นี่ก็ต้องให้เวลาในการสวดมนต์นานพอสมควรเนาะ อ่า อ่าครับก็เลยต้องย่อๆเวลาตรงนี้หน่อย สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้า พระมุลคันธกุฎี ของพระพุทธองค์ ในคราวครั้งนี้ ขอจงเป็นตบะเดชะ เป็นพลวะปัจจัย เป็นอุปนิสัยตามทรง ให้ข้าพเจ้า เกิดปัญญาญาณ รู้แจ้งเห็นจริง ทั้งชาตินี้และชาติหน้า ตลอดชาติอย่างยิ่ง จนกว่าจะเข้าถึง ซึ่งพระนิพพานเถิด อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ทีนี้เรา จะได้ย้ายไปที่ใครมีความขัดข้องใครมีความวุ่นวาย อ่าเราจะไปที่นั่นไม่ให้มีความขัดข้องไม่นอนเนี่ยมองเห็นภาพที่สวยงาม อ่าเห็นมาเห็นภาพที่นั้นก็รับไม่ได้ อ่าก็เลยข้องหนอ ที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอ อ่า นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา พุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิติปิโสภควา
อิติปิโสภะคะวา
ข้าพเจ้าขอขมาโทษ
ข้าพเจ้าขอขมาโทษ
ขอขมากรรม
ขอขมากรรม
ต่อคุณพระพุทธ
ต่อคุณพระพุทธ
ต่อคุณพระธรรม
ต่อคุณพระธรรม
ต่อคุณพระอริยสงฆ์
ต่อคุณพระอริยสงฆ์
ต่อคุณพระสงฆ์
ต่อคุณพระสงฆ์
ต่อคุณบิดามารดา
ต่อคุณบิดามารดา
ผิดพลาดพลั้งไป
ผิดพลาดพลั้งไป
ด้วยรู้ก็ดี
ด้วยรู้ก็ดี
ไม่รู้ก็ดี
ไม่รู้ก็ดี
ตั้งใจก็ดี
ตั้งใจก็ดี
ไม่ได้ตั้งใจก็ดี
ไม่ได้ตั้งใจก็ดี
จงอโหสิ
ขอจงอโหสิ
ตั้งแต่บัดนี้
ตั้งแต่บัดนี
ขอ้สร้างความดี
ขอสร้างความดี
สร้างบารมีของตน
สร้างบารมีของตน
ให้พ้นภัยพาน
ให้พ้นภัยพาล
ให้รู้ล่วงบ่วงมาร
ให้รู้ล่วงบ่วงมาร
สำเร็จในกิจการ
สำเร็จในกิจการ
เบื้องหน้านี้เถิด
เบื้องหน้านี้เทิน
กายกรรม
กายกรรม
วจีกรรม
วจีกรรม
มโนกรรม
มโนกรรม
อโหสิกรรม
อโหสิกรรม
สาธุ
สาธุ
ถ้าหากข้าพเจ้า
ถ้าหาก
วาธรรมตวาสัพเพเทวตากุมปันธาบนังทิสาจวรวราอาคัญชายะอาคัญชหิ จตุเทวาธรรมจิตวาสัพเพเทวตากุมปันธาบนังทิสาจวรวราอาคัญชายะอาคัญชหิ พุทธรัตนังสรณังคัจฉามิธัมมรัตนังสรณังคัจฉามิสังฆรัตนังสรณังคัจฉามินะโมอะระหะโตอะคันฉันตุปริปุญญตุสวาหายะ นะมามิจิรสานาโกปัทภยังปริภารโตสุขสัมปติสัพพทา ปุริมาติสังทัตตระโทจมหาราชาทิสาภาเกเตปิตุเพอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะ อาคเนยสมิงกันตโป จมหาราชาทิสาภาเกเตปิตุเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะ ทักขิณสมิงวิรุตโกจมหาราชาทิสาภาเกเตปิตุเมอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะ หะระติสมิงเทวาจมหาราชา ทิสาภาเคเตปิตุเหอนุรักขันตุอโรคเยนะตุเขนะจะ ปัจฉิมัสมิงวิรูปโคจมหาราชาทิสาภาเคเตปิตุเมอนุขโมทังสรัชชังสาเสนังสัพพันตุงนรินทัง ภริตา นุภาโว สัทธารักขตุติ ภริตวา นะเมตังสเมตาพทาน ตา อภิ จติตา ตาอันตรายาปิวินาสันตุอาเส สาธุนะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมาสะภวะคาตาเสวะเตนิทนะโม ติวิสุรเสระเตนิโนนะโมโอมาตยาราธาสรัตนาตยาสสาตุกังนะโมโอมะกาเตตาสตาสวาตุตยาสปินะโมการัง โมตมังอารติวิรติปาปามัสสปานาจสัญญโม เมสุเอตัมมังคารโมตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุเทสกตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคารโมตมังขันติจะโสวจาสตาสัมมนานัน กาเลนะธัมมัสสากัจจาเอตัมมังคารโมตมังตโปจะพรหมจริยันจะอริยสัจจานัทัสสนังนิพพานัสสะจกิริยาจะเอตัมมัง สโลกธรรมเมหิจิตตังยาสนกัมปติอโศกังวิรชังเข พุทิตวาตถาคโต ปัทมังยังอเทเสสิธรรมจักกัง อนุตตรัง สัมมเทวปเวตินโต โลเกอัปปติวัต ติยัง ยัตถาคตาอุโปอันตาปฏิ ปฏิจมา จิมา อายังโหตาภิกขเว ตัณหาโพโสภวิกานันทิราคะ
มันใช้แล้วมันมันจะเปลือง
ภวัติเตจะภะคะวตาธัมมจักเกภุมมาเทว สัทธมนุสาเวสุงเอตัมมะคะวตาปาราณสียังอิสิปตเนมิคทายอนุตตรังธัมมจักกังภวัติตังอัปปติวัตติยังสัมมเนนวาพระมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรัมมุนาวาเตนะจิมานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสาเวสุตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวาทิมมานรตีเทวาสัทธมนุสาเวสุนิมมานรตีนังเทวานังสัทธังสุตวาปรณิมิตวสวัตติเทวาสัทธมนุสาเวสุปรณิมิตวสวัตตินังเทวานังสัทธังสุตวาพรหมปริสัชชาเทวาสัทธมนุสาเวสุธรรมปริสัชชานัง
เอกาเทวตาภะคะวะโตสันติเก
อิมังคาทังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปริทังอินทขีลังโอหัตตมเมชาเกจรันติสุตาวิภลาจากขุมตาสุทันตาสุโหนาคาติอัตโภอัปราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเมเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตขมิสันติอภายภูมิงสหายมนุสสันเตหังเทวกายังปริปุเรสันติอัตโภภะคะวาภิกขุอามันเตสิเยปุยเยนะภิกขเวทะ ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
อเวรา อัพยาปัชชา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อย่าได้มีความเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
เจ้ากรรมนายเวร ขอพระบารมี และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในสากลโลก จงช่วยปกป้อง มวลมนุษย์ทั้งโลก ให้รอดพ้นจากภัยพิบัติ ผลร้ายที่เกิดแก่ประเทศไทย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระราชินี สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา พระบรมวงศานุวงศ์ ทุกๆพระองค์ พร้อมทั้งครอบครัวตัวของข้าพเจ้า จงกลายเป็นคนดี และโปรดแผ่พลังจิต แผ่พระบารมี ช่วยให้ข้าพเจ้า เกิดปัญญาเห็นธรรมด้วยเถิด สาธุ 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 ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล กาสวันทามิพันเต สัพพังอปราทังขมัตเมพันเต มยากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตพัง สามินากตังปุญญังไมหังทาตพัง สาธุสาธุอนุโมทามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
เราท่านทั้งหลายตอนนี้ก็ บูชาพิธี นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ ข้าพระพุทธเจ้า ได้มาถึงแล้ว ธัมเมกขสถูปนี้ อันเป็นสังเวชนียสถาน ที่กุลบุตร ผู้มีศรัทธา ควรทัศนา ควรเห็น อันเป็นสถานที่ พระตถาคตเจ้า ได้ยัง ได้ยังพระธรรมจักร อันยอดเยี่ยม ให้เป็นไป ทรงประกาศอริยสัจสี่ เป็นครั้งแรก แก่พระภิกษุ ปัญจวัคคีย์ ที่ป่าอิสิ ปัตตนะ มฤคทายวัน แขวนเมืองพาราณสีนี้ ในในวันอาสาฬหปุณณมี ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระพุทธเจ้า ขอบูชาโดยยิ่ง ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ และขอน้อมระลึกถึงพระธรรม ที่ทรงแสดงไว้ดีแล้ว ขอการบูชาสักการะในครั้งนี้ จงเป็นไปเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพระพุทธเจ้า ตลอดกาลนานเทอญ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ เป็นซัมซุงเอากลับมาเป็นไอโฟน เราต้องรีบเดินทำเวลาเดี๋ยวจะสิบเอ็ดโมงเดี๋ยวพระอาจารย์ท่าน ตกเพล อาตมาหรือเปล่า
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวตัด อ้าว ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัช